ไม่ยาวนะไกลคลิกดีว่าเป็นเราวันนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จากเกษตรเต็มร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นวันที่2นะฮะเดือนธันวาคม 2563 ณ ขณะนี้เรามาที่สวนของใครก่อนอื่นแนะนำชื่ออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับอ๋อชื่อเต็มชื่อเลยครับ
ไปรถ
ไพโรจน์นามสกุล
พุทธมีครับ
อ๋อคิดว่าสร้างวริบุตร
ครับผม
<laughs> ซึ่งชื่อเล่นพี่หนุ่ยนะ
ครับผม
ครับ อันนี้ชีตไอ้ดีเวอร์ก่อนชีตนี่ใส่แหลก่อนใช่ไหม แหลหวานแดงซึ่งก็ไอ้ดีเวอร์นี่เอามาชีตได้กี่รอบแล้วนี่
นี่ว่าที่มาต้อง
สองชุด
ที่วันนั้น
ทิ้งกี่ทั้งเหรอ
เดียว
สี่หนแล้วนะ
เลย
พออนุแสงแล้วนู้
ผมไม่คิดเลยไปนั้นนะ ก็เป็นอย่างเลยย่าอยู่
นี่ครับเอามาขยายโหลนะครับ ถึงรู้สึกได้ไหมวะ
วันได้คิดเลย
รู้สึกได้ไหมวะมันขยายไว้
ครับจะได้
รู้นะ
ครับ
รู้สึกได้พูดง่ายๆเอานี่กำลัง
นี่แต่ยัยเลยไม่ยอมแล้วดิ แม่งจะพูดแล้วดิ
<laughs> ไม่ต่อไปต้องไหวรู้เยอะเลย นี่นะครับก็คือการโยงเลี้ยนนะครับ ส่วนของพี่หนุ่ยยู่เขาหน่อย เอาหมองกองฮิตนึงยิ้มว่านกัน สวยจริงๆครับหลูกลมแป้น
นู่นทางไงนะวันนู่นก็นู่นไล่รู้แล้วไงวะ
ครับก็ทั้งหมดกี่ต้นนี้ไหนนี่
ตอนนี้มา
เอาแล้วทำไม่ดียายโสมมันนะ
บอกว่า
จันยังไม่อ๋อไปไหมอ่ะ
จันอ่ะบอกว่าไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปร้องไป เอาประมาณนี้ไปไปร้องจิกมานี่ใช่ไหม
ตอนนี้จะสภาพโสมๆก
บางทีรถ โย่บางทีประมาณนี้ถูกไหม
็ฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับยอดเริ่มเดิน
นี่ บอดี้มาตัดยาก็เฟกก็เล็กเปิดเล็ง ดาวเรียนนะ ก็วันไปได้กูเป๋ก็มาโทรศัพท์แควนลิงนู่นเลยนู่น คนเดียวมีได้แต่นั้นมาก่อน
จริงๆผมว่าพี่หนุ่ยเนี่ยอยู่เฉียดกับผมมากเลย เพราะว่าเรารู้จักกันมาก่อนหน้านี้ตั้งเป็นกี่4
ใช่
5 6 ปีแล้วมั้ง
ก็ที่ผมไปดับยาที่นั่นแหละ
ที่จันทร์
ที่จันมันไหนว่าเอ๊ะอะไรผมไปต่อตอนนั้น
นั่นแหละนั่นแหละผมผลิตแล้วส่งไปที่นั่น
ถึงก็พี่เอ๊ะว่าเดี๋ยวย่ามาผมก็มารู้ว่าตรงไรแบบไหน
ครับ
ก็เถียนต่อไทยเลยอย่าหลงย่าก็ผมนี่
จ่าย
ต่อที่ผมเลยนะ
จ่าย
ทายย่าเลย
จ่าย
อ่ะถึงผมเห็นแบบนั้นเลยผมบอก จบข้างรู้กันดิ
<laughs>
ถึงโนอาจารย์โนที่เมาเคลื่อน
อาจารย์มนตรี
เคลื่อนเมาปอกยาเพ่ จริงๆนอนแพงเรียนอยู่ตรงทำไม่เปลี่ยนเพราะมีปีแดง
ครับ
แล้วเมามียามหนูไม่ยามกลางอ่ะ
ก็สรุปมันเหมือนจุดใต้ต่ำตอนะ
ครับ
อยู่ไกลมันอยู่ไกลอยู่ไกลมันอยู่ไกล
ใช่
ปรากฏว่าแหมเราเคยเจอกันแล้ว
ผมก็ไม่อ่านตามกันเลยแบบลงมันโดนจะหลักแท้เพอต้องเบียร์ดูโอ้ย เบียร์ ต้องกินเรื่องนั้นแน่
หลายปีจัง
ร้อยปีผมไปวิ่งก็ดีไว้ แพ้กินต้องย้อนทำปีได้เลย
รู้ก็ตอนนั้นไอ้นั่นตัดให้อ๋อห้องไอ้เป็นหัวหน้าหน่อยไอ้ชื่ออะไร
ไป
ไอ้นุ่มๆมันที่ว่าเป็น
ยอด
ดูแลฮะ
ไป
อีกคนหนึ่งที่นุ่มๆที่ว่า
ได้เนี่ย
คนไทยนี่
คนเล็กใจ
ที่ทำให้กับสินตรงย้วยนั่น
หลายคนนะเดี๋ยวเขาผมคนผมทำไมพี่เอ๋คนเมา
ไอ้เอ๋เลย
อ๋อเอ๋
เออ
ก็พี่เอ๋ผมก็ตัดอ่ะ
<laughs>